สวัสดีครับแฟนฟุตบอลเลสเตอร์พบกับ BREAKING NEWS สรุปข่าวการซื้อขายนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันนี้ครับ ข่าวล่าสุดครับตอนนี้สโมสรเชลซีครับได้ให้ความสนใจในตัวของปราการหลังคนสำคัญของพวกเราอย่างชักล่าโซยุนชูเนื่องจากว่าโซยุนชูเองเนี่ยเพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจในการลงเล่นให้กับทีมชาติตุรกีเพราะทีมชาติตุรกีเองครับตกรอบแบ่งกลุ่มในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับโซยุนชูได้รับความสนใจจากทางด้านของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พร้อมที่จะเสนอค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับโซยุนชูและล่าสุดครับเชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ต้องการตัวของโซยุนชูมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะก่อนหน้านี้เองครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยให้ความสนใจไปที่อัครับฮาคิมีปราการหลังของอินเตอร์มิลานและอาจจะมีการแลกเปลี่ยนโดยปล่อยอันเดรสคริสเตนเซนไปสู่ทีมอินเตอร์นะครับทำให้ตำแหน่งผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหมายเลขสี่มันว่างลงและเชลซีเองพร้อมที่จะมอบเสื้อหมายเลขสี่ให้กับทางด้านโซยุนชูเป็นการตอบแทนที่เขาจะมาร่วมทีมซึ่งตัวผมเองก็มองว่าการที่โซยุนชูเองเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจเนี่ยอาจจะทำให้เชลซีมีภาษีที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมเนื่องจากว่าตอนนี้เจ้าตัวอยากที่จะไปโชว์ฝีเท้าในทีมระดับสูงก็เป็นได้นะครับเพราะเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เองไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับค่าตัวของโซยุนชูที่ทั้งสองทีมจะเสนอมาที่เท่าไหร่ส่วนตัวผมเองเนี่ยมองว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กวัยนี้ที่ย้ายมาจากทีม เอส ซี ไฟบวกในฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับนี่ก็เป็นดีลแรกครับที่เกิดขึ้นในช่วงวันนี้นะครับล่าสุดครับเชลซีสนใจในตัวของชักราซูยุนชูครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่อีกหนึ่งคนหน่อย นี่อีกหนึ่งคนเป็นปราการหลังเช่นกันครับแต่เป็นปราการหลังที่เราให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ครับนี่ก็คือนาธานคอนริน ปราการหลังดาวรุ่งของทีมสโต๊กซิตี้วัย ยี่สิบ ปีครับตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ ขยับเข้าใกล้อีกนิดนึงในการคว้าตัวมาร่วมทีมร่วมกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเชลซีโดยมีทางด้านของเบิร์นลี่ของชอนไดเป็นตัวเต็งที่จะคว้านักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงรายนี้ไปครองนะครับเพราะว่าทางด้านของนาธานคอนรินเองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วนะครับว่าเขาจะย้ายทีมก็ต่อเมื่อทีมเหล่านั้นสามารถการันตี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับเขาได้ งั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเชลซีอาจไม่ใช่เป้าหมายที่นาธานคอนรินจะย้ายทีมเนื่องจากว่าเจ้าตัวเป็นดาวรุ่ง ยี่สิบ ปี งั้น เลสเตอร์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีสิทธิ์คว้าตัวไปร่วมทีมแต่เบิร์นลี่เองครับเป็นทีมตัวเต็งอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นทีมขนาดไม่ใหญ่และฝีเท้าอายุของนาธานคอลลินสามารถยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวหลักให้กับเบิร์นลี่ได้อาจจะเป็นข้อเสนอที่นาธานคอลลินจะย้ายไปร่วมทีมทางด้านเบิร์นลี่ของชอนไดก็เป็นได้ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะคว้าดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีม ก็อยู่ที่เงื่อนไขแล้วว่าทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์จะสามารถการันตีพื้นที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับนาธานคอลลินได้หรือไม่นะครับก็ต้องติดตามดีลนี้กันต่อไปแม้ว่าโอกาสที่เราจะคว้าตัวดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้จะน้อยกว่าทางด้านเบิร์นลี่แต่ก็ยังพอมีช่องให้กับทางด้านของเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้เจรจาแล้วก็คว้าตัวมาร่วมทีมเพราะตอนนี้เองครับเราขาดปราการหลังตัวหลักหรือว่าตัวที่จะมา สลับสับเปลี่ยนกับผู้เล่นที่อาจจะบาดเจ็บในอนาคตซึ่งตอนนี้เรามีเซนเตอร์แบ็กสามคนแค่นั้นก็คือชาร่าโซยุนชูชนีแว่นและเวลลี่โฟฟาน่าโดยเฉพาะโซยุนชูตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการสำหรับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีมซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เองอาจจะรั้งโซยุนชูไว้ไม่ได้ครับนี่ก็เป็น Breaking News สำหรับวันนี้ที่ตัวผมเองมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิจิกี้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปนี้ครับสวัสดีครับ